โอเคครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับพี่ ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนลำโพงแถมไปด้วยนะ เพราะว่าบังเอิญว่ามันทำลำโพงเสียหายตอนระหว่างซ่อมนะครับลำโพงมันก็เก่าประมาณหนึ่งแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยน พี เอ นะครับ แล้วก็มีซ่อมชุดควบคุมกำลังส่งนะครับ คือไม่ได้เสียแค่ พี เอ ภาค control พี เอ ก็มีปัญหาด้วยนะครับพี่บอยเขาเป็นคนทำนะครับไม่ใช่ผมทำนะ อันนี้ผมมาส่งงานให้เฉยๆนะครับ
มีพวก
แล้วก็มีซ่อมวงจรขยายสัญญาณไมค์นะครับ
ก็ไอจุดต่อระหว่างแผงวงจรสล็อตมันอะ ตกปก
อ๋อมีสล็อตด้วยระหว่างแผงหลักมาหัวเครื่องใช่ไหม
ทำความสะอาด ใช่ใช่
อ่าต้องก็ต้องจัดการด้วยนะครับ ความถ่วงความถี่เพี้ยนอะไรก็คือ ตอนนี้ดูแลให้เครื่องมันได้ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะส่งงานนะพี่ ก็ดูภาคความถี่กับกำลังส่งก่อนนะครับ ที่แรงดันประมาณ สิบสาม โวลต์นะ กดนะครับปึ๊บ อ่าตรงนี้ก็ใช้เป็น พี เอ เบอร์แท้เลยนะครับ เป็นของ ยี ที มอน แท้เลยนะ ก็ออกประมาณ หกสิบสอง วัตต์นะครับ หนึ่งสี่สี่จุดเก้า ค่า offset เหลือแค่ประมาณลบร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับความถี่ตรงเป๊ะนะครับ โอเคภาครับนะครับ นี่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไมโครโวลต์เนี่ยเข้าแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับ squelch ตรงนี้นะครับ ไวกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าประมาณนี้ก็ไวเกินไปแล้วนะครับ ปรับไวกว่านี้ได้อีกนะ เพราะว่าปรับไปแค่ตรงแถวๆ center แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าลงซ้ายไปอีกก็ไวไปอีกนะครับแต่ไวมากเดี๋ยวก็ฟอดแฟดฟอดแฟดนะพี่ก็ไปปรับเอานะครับ โอเค test เสียงลำโพงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้คือลำโพงที่เปลี่ยนไปให้ไม่ได้คิดเงินนะครับ ต่อไป test ไมค์นะครับ เมื่อกี้ลืม test เสียงไมค์ให้ฟังนะครับ ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง โอเคครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ